ครับเดี๋ยวจะพามาดูสำนวนไทยต่างๆนานานะครับที่วังแสนสุข อันนี้คำว่าไม้ซีกงัดไม้ซุงนะครับผู้ที่มีกำลังน้อย หารหักเอากับผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็มีแต่ความพินาศนะครับ เราจะไปแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับ จะเห็นว่าในช่องจะมีแยกเป็นคลิปคลิปของสำนวนแต่ละสำนวน อันนี้เป็นสำนวนแรกเลยครับเดี๋ยวผมจะวนดู จนครบทุกสำนวน อันนี้ ไม้ซีกงัดไม้ซุง โหกล้ามใหญ่เชียว ไม้เล็กๆนะครับจะงัดกับไม้ซุง ได้ไหมเนี่ย ผู้ที่มีกำลังน้อยหารหักเอากับผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็มีแต่ความพินาศนะครับ เรามาที่นี่อ่าหน้าไหว้หลังหลอก ดูข้างหน้านะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณนาย แต่มาดูข้างหลัง แหร่ หลอกกันเห็นเห็นแบบนี้นะครับหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าก็ทำดีลับหลังก็ทำเลว สมัยนี้ จะเห็นอย่างนี้เยอะนะครับ ต่อหน้าทำดี ลับหลัง แลบลิ้นปิ้นตาแบบนี้ ไม่ควรไม่ควร อันนี้มาที่ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับคนเราจะสวยงามได้ก็จะต้องรู้จักการแต่งตัวนั่นเอง อืมไก่มีขนถึงจะสวยนะครับ แต่มาตั้งไว้กับ ใกล้ๆนี้อือตั้งไว้กับใกล้ๆกับเฒ่าหัวงูซะด้วยเฒ่าหัวงูนี่คือคนสูงอายุ คิดในทางที่ไม่ดีในเชิงชู้สาวอืม ใกล้ๆสาวที่ไก่งามเพราะขนซะด้วย ลุงแก ดูดไปด้วยนะดูดบุหรี่ด้วย มาที่สำนวนต่อไปนะครับ ตอนนี้เป็นการรวมสำนวนโวหารสุภาษิตคำพังเพยอยู่ที่วังแสนสุขนะครับข้างๆวัดแสนสุขบางแสนนั่นเอง อันนี้ ฝนแท่งให้เป็นเข็ม เป็นคติสอนให้คนมีความเพียรพยายามนั่นเอง นะฝนแท่งเป็นเข็มหรือยัง แท่งหักไปแล้ว มานี่บ้าง ให้ทายครับว่าเกี่ยวกับอะไร ทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับ ทำลายผลประโยชน์ที่ตนจะได้รับ อ่ะมานี่ต่อ น้ำท่วมปาก พูดไม่ออกบอกไม่ได้เพราะมีความจำเป็น บีบบังคับอยู่ ดูด้านหลังนึกว่ารูปปั้นสุนทรภู่นะเนี่ย น้ำท่วมปาก อีกอันนะครับเป็นสำนวนเกี่ยวกับน้ำน้ำก็คือน้ำขึ้นให้รีบตัก ถ้ามีโอกาสดีก็รีบฉวยเอาไว้นะครับ มาที่นี่ต่อกิ้งก่าได้ทอง เพื่อนๆบอกว่าเป็นเหมือนอีกัวน่า แต่สาบานว่ากิ้งก่าครับตัวใหญ่มาก กิ้งก่าได้ทองนี่คือคนจนพอมีเข้าหน่อยก็จองหอง มาดูสิทองกี่บาทเนี่ย ยี่สิบยี่สิบบาทได้มั้งทองตัวนี้ อ่ะมาที่นี่ต่อ ถอนรากถอนโคนนะครับ ทำลายสิ้นเชื้อสายทำลายจนหมดสิ้นไม่ให้เหลือหลอ นี่ครับถอนทั้งราก ทั้งโคลนนี่โคลนตมนะครับไม่ใช่โคลนต้นไม้ นี่โคลนตม อันนี้ก็จะเป็นช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด การทำความผิดอะไรไว้ย่อมปิดบังกันไว้ไม่ได้นั่นเอง เนี่ยครับ เสือดำตายเอาอะไรมาปิดก็ไม่มิดนะครับอืม ร่วมสมัยดีครับร่วมสมัยดี อันนี้ก็ ถ้าตายทั้งตัวแล้วเอาใบบัวปิดไม่มิด ก็ต้องมานี่ต่อครับจับได้คาหนังคาเขาเลยนะครับ เป็นการจับได้ขณะกำลังปฏิบัติการ เหมือนคดีเร็วๆนี้นี่เองนะจับได้คาหนังคาเขาเลยเนี่ย อ่ะ เรามาดูนี่ต่อมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะครับ ไม่ช่วยแล้วยังขัดขวาง หรือถ่วงคนที่เขาทำงานอีก ไม่ดีไม่ดี เท้าราน้ำ อันนี้จะเป็นตีงูให้กากิน ทำลายคนหนึ่งเพื่อให้ผลประโยชน์อีกคนโดยที่ตนเอง ไม่ได้รับสิ่งตอบแทน ตีงูให้กากินซะงั้น งูมันจะฉกไหมนี่งูตัวนั้นงูหักไปแล้ว แล้วก็สาวไส้ให้กากินนี่ สาวไส้ให้กากินนี่เป็นการเอาความลับภายในบ้านนะครับไปเปิดเผยนอกบ้านทำให้ขายหน้าและอับอาย มานี้ได้ทีขี่แพะไล่นะครับพยายามซ้ำเติมผู้ที่เพลี่ยงพล้ำอยู่เสมอนี่ แต่ลุงคนนี้ ได้ทีถือไม้ตะพดขี่ไล่เลยทีเดียว มาที่นี่ต่อนะครับจะเป็นจับแพะชนแกะนะครับ เป็นการเอาสิ่งนี้ไปใช้แทนสิ่งโน้นหรือเอาทางโน้นมาใช้แทนทางนี้ ซึ่ง ถ้าเป็นสมัยนี้ผมขอเรียกว่าการประยุกต์แล้วกันนะครับ จับแพะชนแกะ อันนี้ก็จะเป็น ดูที่ครับเด็กคนนี้ทำอะไรอยู่ นั่งอยู่ข้างหลังผู้ใหญ่มีรอยเท้าอยู่ วัดรอยเท้านั่นเองครับเป็นเด็กที่พยายามทำตัวให้เสมอเท่ากับผู้ใหญ่ แล้วนี้ก็คือเขียนด้วยมือลบด้วยเท้านะครับ ดูสิครับใช้มือเขียน คนนี้ใช้เท้าลบอ้าว เป็นคนไม่รักษาคำพูดพูดจากลับกรอกนั่นเอง แล้วมาตรงนี้นะครับเป็นการจับปูใส่กระด้งซุกซนอยู่ไม่นิ่ง ปูเยอะเลย ประมาณนี้จะเป็นขว้างงูไม่พ้นคอ ทำอะไรไปแล้วไม่พ้นตัววกกลับมาอีกนะครับอืม โอ้งูน่ากลัวมาก อันนี้ล้วงคองูเห่านะครับ โหล้วงคองูเห่าผู้ที่มีความกล้าลูบคม อันนี้จะเป็น หน้าเนื้อใจเสือมองหน้าเป็นคนดีแต่จิตใจโหดร้าย หน้าเหนือใจเสือหน้าหน้าเป็นกวางเลยนะ หน้าดูน่ารักเป็นกวางแต่ใจที่ครับโอ้โหโหดถือมีดถืออะไรด้วย ทำเป็นนั่งสมาธิ แต่ว่า ทำอะไรคนเนี่ย อ่ะมานี่ครับบ้านแตกสาแหลกขาดนะครับ สาแหลกนี่สาแหลกนี่มัน ต้องรอเรือนะสาแหลก สาแหลกขาดก็คือ เกิดความวุ่นวายต้องกระจัดกระจายกันไปคนละทิศกันคนละทางนะครับ สาแหลกนี่เป็นอุปกรณ์ นี่นะหิ้วๆอยู่นี่นะครับคือตะกร้าสองอันเนี่ย เขาเรียกสาแหลกสาแหลกนะครับ เอาไว้หิ้วของ เป็นภาชนะชนิดหนึ่งอะ สาแหลกขาดเลยเนี่ย บ้านแตกสาแหลกขาด ก็มาที่นี่บ้างนะครับทำนาบนหลังคนอืม นี่ครับปลูกข้าวบนหลังคนอยู่ หลายคนคิดว่าใช่ทำนาหรือเปล่าท่าทางแปลกๆอืม จริงๆก็ทำนานั่นแหละครับอย่าคิดมากอย่าคิดมากไม่มีอะไรครับ แค่สีหน้าสีตาพี่เขา ไม่สู้ดีเฉยๆอ่ะ ทำนาบนหลังคนนะครับเป็นการหาผลประโยชน์จากผู้อื่นโดยมิเป็นธรรม มาที่นี่ต่อ ตรงนี้จะเป็น อะไรเอ่ยลองทายดูครับ อ่าครับผม หนูชื่อฟ้าค่ะโทษทีนะครับไม่ค่อยได้ดูหน้าจอไม่ค่อยได้อ่านเลยกำลังอ่านสุภาษิตอยู่ อ่าถ้ายังได้ดูอยู่นะครับ อ่านี่คือ อันนี้คืออะไรเอ่ยให้ทาย ทายถูกไม่มีรางวัลให้ครับ อ่ะเฉลยดีกว่าไม่มีห่วงหาห่วงมาผูกคอนั่นเองตัวนี้นะครับ หาห่วงมาผูกคอซะแล้วคือไม่มีสิ่งที่ทำให้เป็นห่วงหรือกังวล ก็ หามาเพื่อจะได้มีห่วง เป็นคำที่ว่ากระทบกระเทือนคนที่เป็นโสดแล้วคิดจะแต่งงานนะครับอืม ประมาณว่าโสดอยู่ดีๆก็ หาห่วงมาผูกคอนั่นเอง อะไรประมาณนี้ อันนี้ เข็นครกขึ้นภูเขา นะครับอันนี้เข็นครกขึ้นภูเขานี่คือทำงานที่ยากเกินความสามารถของตน อือหือ โอเคเรามาดูนี้ต่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย ตัดหางปล่อยวัดนะ ตัดหางปล่อยวัดนะครับตัดหางปล่อยวัดคือเหลือขอจนต้อง ปล่อยไปตามเรื่อง จริงๆการตัดหางปล่อยวัดนี้ในอดีต เขาไม่ได้ตัดเขาไม่ได้ตัดหางหมานะครับเขาตัดหางไก่ตัดหางหมานี่ไม่ได้นะครับมัน มันอาจจะเสียชีวิตได้นะครับมันถ้ามันติดเชื้ออะไรเงี้ย เขาตัดหางไก่นะครับหางไก่นี่คือ ตัดแล้วก็ปล่อยวัดเพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นไก่ตัวไหนไก่ที่เอามาปล่อยเป็นไก่ของวัดนะอะไรประมาณนี้แต่มันก็ใช้กันมาจนเพี้ยนๆมากลายเป็น เอามาใช้กับหมาซะงั้น กลายเป็น พูดถึงตัดหางปล่อยวัดนี่ก็หลายคนก็คิดถึงสุนัขหรือหมานั่นเองนะครับแต่แรกเริ่มเดิมทีนั้นมาจากไก่อืม เรียกได้ว่ามีสาระเดียวทีเดียว อันนี้คืออะไรกำปั้นทุบดิน อืมกำปั้นทุบดินนี่หมายถึง การพูดตอบคำถามอย่างทรงเดชอย่างขอไปทีนะครับเช่นตอบแบบกำปั้นทุบดินนั่นเองอืม ถามมาตอบไปแบบกำปั้นทุบดินโป้งเลย อ่ะมาต่อที่นี้ นี่จะเป็น อะไรเอ่ยคนทำงานก่อสร้าง คนนี้แบกเสา อ่ะคนนี้แบกจั่วอ่ะ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสานั่นเองครับชอบหาความใส่ตัว ก็สบายได้งานเขาทำไมไม่ชอบเรียนหรือไม่ประพฤติดี ต้องทำงานหนักต้องลำบากอ่าอันนี้ผมอ่านตาม ป้ายนะครับดูงงๆไม่น้อยแต่จริงๆก็คือรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาหมายถึง คนรักดีก็ทำงานเบาๆไปคนรักชั่วก็ทำงานหนักจริงๆเป็นคำเปรียบเลยเฉยๆนะครับ คือ ภาพมันก็ไม่ได้สะท้อน ความเป็นจริงเท่าไหร่นะเพราะว่าจั่วกับเสานี่อันไหนดูจะหามยากกว่ากันจั่ว ลมพัดน่าจะล้มถือลำบากเสานี่หามยากเออหามง่ายกว่านะ แต่อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยครับคำเปรียบเปรย อันนี้ วอนะครับคางคกขึ้นวอ วอ วออวอนะครับวออวอนี่เป็นคล้ายๆเสลี่ยงนะครับวอจะมีจั่วขึ้นมาคลุมอย่างนี้หลังคาอย่างนี้เรียกว่าวอ ถ้าไม่มีหลังคาก็เรียกว่าเสลี่ยง อันนี้ก็คือคางคกขึ้นวอ หมายถึงคนมีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดี ก็มักแสดงกริยาอวดดีจนลืมตัวนั่นเอง อืมไม่รู้ใครเคยเป็นไหม ฐานะต่ำต้อยแล้วยังไม่ได้ดีอีกเราโอ้ ไปกันใหญ่อันนี้ตักน้ำลดหัวตอนะครับพูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่องอืม เวลาพูดกับใครแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเขาก็เรียกว่า ตักน้ำลดหัวตอนั่นเอง ลดเข้าไปครับหัวตอมันไม่มีอะไรเจริญงอกงามหรอกครับ เอ๊ะเหมือนกับสมัยนี้เหมือนกันนะบ่นอะไร ไปก็เหมือนตักน้ำลดหัวตออะไรประมาณนี้ อันนี้มาเป็น จุดใต้ต่ำตอ จุดใต้นะครับจะจุดขี้ใต้ขี้ใต้มันเป็นเหมือนกับเอ่อ เป็นยางจากไม้นะครับเอามาไว้ จุดเพื่อให้แสงสว่างให้ความร้อน มันมาจากไม้นั่นเองแล้วก็อันนี้ก็คือคำเปรียบเปรยนะครับว่า จะจุดขี้ใต้กับไอไฟเอามา ตำตอซะก่อนนั่นเอง เปรียบเปรยคือการนินทากับเจ้าตัวโดยที่ตนเองไม่รู้ว่าผู้ที่พูดด้วยเป็นเจ้าของเรื่องนะครับ นินทาเขาโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเอง อ่ะอันนี้มาเป็น จับปลาสองมือ ก็ขยันดีนะครับจับปลาสองมือแต่ว่าถ้าเป็นสุภาษิตคำไทยก็การจับปลาสองมือคือมุ่งหวังสองฝักสองฝ่ายโลภมากแบบรักพี่เสียดายน้อง ลงท้ายเลยพลาดหมดอ๋อ ไม่คุ้มไม่คุ้ม มามาดู นี่ต่อ อันนี้คืออะไรครับ อืมชี้อะไรนี่ชี้อะไรอยู่ชี้กระรอก ชี้กระรอกให้โพง ไม่ใช่ชี้โพงให้กระรอกครับผมชี้โพงให้คนร้ายนั่นเองอืม ครับผมนี่จะเป็นสุภาษิตคำไทยโอ้หลากหลายนะครับ ที่วังแสนสุขติดติดกับวัดแสนสุขบางแสน ผม พาดูมาตั้งแต่ คำแรกจนมาถึงคำ สุดท้าย ในนี้แล้วนะครับ ก็ขอจบไลฟ์ เกี่ยวกับสุภาษิตคำไทยไว้ณตรงนี้ ขอบคุณครับ